ทริปนี้เป็นทริปที่พากำลังจะเดินทางไปเป็น guest speaker ในงานอีเวนท์ที่เวียดนามค่ะ เนื่องจากว่าช่วงนี้เป็นช่วง October Break นะคะ เด็กๆปิดเทอมก็เลยเอาลูกๆไปด้วยค่ะ วันนี้พาจะรีวิวสายการบิน Vietnam Airlines นะคะ เป็น Business Class เดินทางจากกรุงเทพไปโฮจิมินห์ค่ะ เราจะใช้เวลาเดินทางประมาณ หนึ่งชั่วโมง ยี่สิบ นาทีค่ะ เครื่องบินที่จะเดินทางวันนี้เป็น Airbus สามสองหนึ่ง ค่ะ มีที่นั่ง Business Class ทั้งหมด สิบหก ที่ Economy Class หนึ่งร้อยหกสิบสอง ที่ค่ะ ที่นั่ง Business Class ของเครื่องบิน type นี้นะคะ ไม่สามารถที่จะนอนราบได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะคะ จะได้แค่ สี่สิบห้า องศา แล้วก็ไม่ได้ใช้การปรับเบาะแบบไฟฟ้าค่ะ เครื่องมาสักพักนะคะแอร์โฮสเตสก็เอาผ้าเช็ดมือมาแจกค่ะ อีกสักพักหนึ่งก็มีการเอา welcome drink มาแจกค่ะ พาเลือกเป็นน้ำเปล่านะคะ ส่วนลูกสาวเลือกเป็นน้ำแอปเปิลค่ะ ช่วงที่เครื่องกำลัง take off นะคะ ลูกสาวก็สลบแล้วค่ะ flight นี้ไม่มีแจกผ้าห่มและหมอนวางไว้ที่เก้าอี้ตอนแรกนะคะ ก็เลยจะต้องมีการขอแอร์โฮสเตสเพิ่มค่ะ แต่ว่าก็มีแค่ผ้าห่มแจกนะคะ ไม่มีหมอนค่ะ พอเครื่องบิน take off เรียบร้อยนะคะแอร์โฮสเตสก็มีเอาผ้าเช็ดมือมาเสิร์ฟให้ก่อนทานอาหารค่ะ มี main course ให้เลือก สอง เมนูนะคะ ก็จะเป็นข้าวกับซีฟู้ดนะคะ แล้วก็เป็นบะหมี่ไก่ อันนี้เป็นของพาค่ะ
ส่วนนี้เป็นหน้าตาของเมนูที่เลือกให้ลูกสาวนะคะ เป็นบะหมี่ไก่ค่ะ นอกจาก main course กับผลไม้นะคะเขาก็จะมีเสิร์ฟเป็นขนมปังให้ด้วยนะคะพาก็เลือกเป็นขนมปังกระเทียมค่ะ หลังอาหารพามี request นะคะ ขอชาเพิ่มด้วยอันนี้เป็นชา green tea นะคะ หอมมากเลยค่ะชานี้ ตอนนี้เครื่อง land ถึงโฮจิมินห์แล้วนะคะ ลูกสาวพาสรุปไม่ได้ตื่นมาทานอะไรเลยค่ะ หลับตลอดทั้ง flight เลยวันนี้พาขอรีวิวขากลับไปด้วยเลยทีเดียวนะคะ ก็กำลังจะเดินทางกลับจากโฮจิมินห์กลับกรุงเทพแล้วค่ะ เที่ยวขากลับนะคะ ไม่มี ramp ต่อเข้าเครื่องนะคะ ก็จะต้องนั่ง bus เพื่อที่จะมาขึ้นเครื่องค่ะ แต่ว่า bus ที่นั่งมานี้นะคะ ก็จะเป็นเฉพาะคนที่นั่ง Business Class ค่ะ ขากลับนะคะพาก็สลับมานั่งกับลูกชายบ้างนะคะ ขากลับจากโฮจิมินห์ไปกรุงเทพนะคะ ก็เป็นเครื่องบิน type เดิมค่ะ คือ เอ สามสองหนึ่ง ค่ะ เมนูอาหารขากลับนะคะ อันนี้ก็จะเป็นข้าวกับหมูอบค่ะ ลูกชายพาบอกว่ารสชาติดีค่ะ เขาบอกอร่อย ส่วนตัวพาเลือกเป็นบะหมี่ไก่นะคะ อันนี้ก็รสชาติใช้ได้นะคะ มีการเสิร์ฟขนมปังด้วยนะคะ พาก็เลือกเป็นขนมปังกระเทียมเหมือนเดิมค่ะ ส่วนอันนี้ก็เป็นขนมปังที่ลูกชายพาเลือกค่ะ หมูอร่อยมากนะคะ ตั้งใจกินมากค่ะ ติดฟันเลยค่ะ โอเคค่ะ เราเดินทางถึงสุวรรณภูมิกันแล้วนะคะ ยังมีอีกหลายทริปเลยนะคะ ที่พายังไม่ได้เอามารีวิว ยังไงอย่าลืมติดตามพาไว้นะคะ